คูระคูระคูระ คูระ เอา ผักไปเลย หนา ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มา ไล่มองอีกพี่น้องเลยตัดเลง มาแต่เว้นลายกับฮ้อนได้พี่น้อง บ่าย ลงมามาหากินแรง อีกก่อนมื้อนี้เป็นได้ใดก็ได้ คือบ่บูพี่น้องเอ้ย ฮ้อนขนาด จักที่สู้ไหวบ่ไหว ฮ้อนแบบนี้ อู้พี่ลึกฮ้อนพี่น้องเอ้ย ลองมาลุ้นเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อเป็นได้ใด เอาบ่ได้ไกลดอกนี่แหละ ใกล้ๆท่าเฮือยแหละพี่น้องเอ้ย ตกปลาน้ำมือนี่แหละพอได้กินแรงก็เอามื้อนี้ บ่ได้หลายก็ได้ พอได้กินแรง โอเคแล้ว อืม มาเบิ่งพี่น้องเอ้ยมาลุ้นมื้อนี้ น้ำก็ บ่ยังบ่ลดได้ น้ำก็ยังขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ย น้ำยังไหลอยู่ ช่วงนี้ มันฝนตกน้ำก็ขึ้น ว่าหมูมันจะคือช่วงน้ำน้อยบ่ อืมอืม ปลาคุลามมันนี่เนาะ ปลาคุลามพี่น้อง พันเท่ใจ ปลาคุลาม น่ะปลาคุลามพี่น้อง เออ ดิ ปลาคุลามนี่ น้องกอกัน โอ้ดิพี่น้อง ปลาคุลามมัน เอา พูดอะ นี่ใดก็ได้ ปลาคุลาม คือแบบนี้ ปลาคุลามน้ำโอ้ มองกับกอกัน ปลาคุลามพี่น้อง อืม มองกอกันนั่น ปลากะ นี่ปลาคุลาม โอ้ คืออยู่ดอกพี่น้อง คืออยู่คืออยู่คันเป็นแน่นี่ ปลาคุลามปลาไทยไหม ปลาไทย นั่นปลาคุลามได้พี่น้องเอ้ย ดิ อืม อืมพี่แม่นี่อ๋อโธ่ ปลาคุลามแม่นี่บักใหญ่เลย พูดอ่ะ พี่น้องเอาก่อนเอาก่อน เดี๋ยวมันที่โดด เอาใส่ถังก่อน พูดอ่ะพี่น้อง บักใหญ่เลย พี่อ่ะ โอ้โหปลาอีไทยอ่ะนี่ อืม คือแล้วพี่น้องเลยปลาอีไทยอันนี้ อืม อันนี้ปลาคุลามอันนี้ อันนี้ อืม ปลาคุลามพี่น้อง พี่ดา อืม มานแล้วมานแล้วมือนี่คัดเป็นนี่ อืมปลาอย่างปลากดก็มีบาทนี่ เดี๋ยวปลดอันนี้ก่อน ปลากดอันนี้ เอา มานมานพี่น้องมาน พูดา กด ปลาคุลามอันนี้ เอา อย่างนี้นี่คือชิมานอยู่อืมปลาคุลาม โอ้ โอ้ปลาคุลามมีแต่ปลาคุลามพี่น้อง โอ้พี่ดาพี่ดา โอ้ อืมคุลาม มาแล้วมาแล้วมือนี้ ดิ ดิ ปลาคุลามพี่น้อง เออมีแต่ปลาคุลามเนาะ งาน มีแต่ปลาคุลาม นั่นพูดอะ อืมคือพี่น้องเอ้ยแบบนี้พูดอะ ไปเมื่ออีหลีพี่น้อง <laughs> พอกินแล้วเมื่อพี่น้อง กินแล้วนี่มันฮ้อนพี่น้องเอ้ย บดแน่เลยได้นี่ มันบ่บดนี่วะ ปลาคุลามพี่น้องเอ้ย ดิ อืม กุลาม มาแล้วพี่น้องเอ้ยมือนี้กูระกูระ ให้บาทนี่ <laughs> ตัวนี้รอดเด่นเนาะ รอดกันได้แล้วคดี ปลาคูลามพี่น้องปลาคูลาม อืม ปลาคูลาม นี่แต่ปลาคูลาม อืม กูระ เป็นในใด บาทนี่ กูระ เดี๋ยวแรงแน่บาทนี่ ปลาคูลาม โอ้ปลายังไงนี่ปลาอีไทย ปลาอีไทยพี่น้อง เอา ถึงปลาคูลามปลาอีไทยมันอยู่ อีดอก โอ้ โอเคเลยพี่น้องเลย เป็นแน่นี่ พี่ดา พี่ดาพี่ดาพี่ดา โอ้โห เอา ปลาคูลามพี่น้องปลดให้ไวพี่น้องเลย กูดา ปลาคูลามไอ้ดอกมันปลดง่ายปลาคูลามนี่ ก็คือปลาในอื่นนะ ปลาคูลามพี่น้อง กูดาปลาคูลาม กูดากูดากูดา กูดา เอา ผักไปเลย หนา หนา ปลาคูลามพี่น้องได้การ นั่น เอา แต่นี่ไปเต้ อืม ขนาดมองขาดได้นี่พี่น้องเอ้ย ท่านมองบ่ขาดบ้า ปลาคูลามพี่น้องเอ้ย อืม ปลาคูลาม อืม การอยู่ดอกเป็นนี่นี่ นั่น กูดาพี่น้อง ปลาคูลาม เอายางไว้พี่น้องเอ้ย นั่น นั่น มันอย่างไรไม่บอก นั่นปลาเก้งบาทนี่ อืม ปลาเก้ง อืมปลาคูลาม โอ้ปลากดบาทนี่ ปลาคูลามนี่ก่อน โอ้โห เออได้การอยู่บ้าน เอวแรงอยู่ดอกพี่น้องเลย ต้องปลดอาวุธ ปลดบ่ได้ น่ะ ปลด ไอ้ ไอ้ พี่ดา ปลาคูลามพี่น้อง พี่น่ะ ปลาขาวแม่กระแดงก็มีปนอยู่ อืม นี่ ปลาขาวอันนี้ขาวแม่กระแดงนี่ อืม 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 ปลาคูลามพี่น้อง มานอยู่มานอยู่เป็นนี่นี่ คืออยู่ น่ะ มีไหม ขอไหม ปลาคูลามนี่ก่อน โอ้กระบัง ไม่ไผ่ อืม อืม อืมปลาก่อน ปลาคูลามปลากา หนา อืม โอ้ปลาสะแงงพี่น้อง เอา ปลาสะแงงอันนี้ เฮ้ย พี่น่ะ โอ้พี่น่ะน้อง ยังมีเรื่อยๆ จะปลาคูลาม อืมเอ๊ะ พี่ด่า โอ้เมียนหมดเลย ใต้พุ่น ปลาคูลามพี่น้องเลย ปลาคูลาม พูดอ่ะ นี่แต่ปลาคูลาม พูดอ่ะ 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 อืม ปดอย่างฟ้าวได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ซาได้ นี่ ปลาอันนี้ก็มี ปลาเก้งอันนี้ ปลาเก้ง เย่ปุ่มนี่ ปลาเก้งปลาคุลาม <laughs> โอ้ได้การแล้วพี่น้องเลย ได้เมื่อและบาทนี่ โอเคละสำนี่ ก็กินละ นี่ ไป ไป โอ้ยัง ยังมีเรื่อยๆ ยังมีเรื่อยๆอยู่พี่น้องใต้ อืม อืม โอเคอยู่ เดี๋ยวนี้ อย่า วีดา อืม วีดา ไอ้นะ อันนี้ก็ได้ มีเรื่อยๆ น่า ไอ้ ปลาคุลาม เอา เมื่อพี่น้องเลย เดี๋ยวนี้ละเมื่อเลย โอ้แล้วแรงแล้วล่ะ พอแรงอยู่ แบบนี้ ตามชุดนี้ก็เมื่อใหญ่เลย อ่ะ มีปรากฏอยู่นี่ เอาอีกก่อน อือ ปรากฏพี่น้อง อืม แล้วไปเจอกันอยู่ ท่าพวกแหละพี่น้องเอ้ย บ้านนี้ ไปพี่น้องบ้านนี้ มาเมื่อพี่น้องเอ้ย พอกินแล้วพี่น้อง พอกินแล้วมือนี่ พอฮ้อนพี่น้องเอ้ย มาเมื่อ ปลากับไข่เนอยู่ได ให้ดิพี่น้อง ใครอยู่มือนี่ได้การอยู่พูดอะ หลายเติบพี่น้อง ปลาอีไทยปลาคูลาม ปลากดก็มีพี่น้องเอ้ยปลาเก้งก็มี ได้การอยู่ได้การอยู่พี่น้องเอ้ย คือมื้อนี้หมาน <laughs> หมานคักมันเรียกฮ้อนขนาดพี่น้อง โอ้ยฮ้อนเป็นฮ้อนเลยเมื่อพอกินแหละ พออยู่ได้ฮ้อนป่านนี้ เดี๋ยวมันจะเป็นลมเป็นแรงนะพี่น้องเอ้ย นี่ป่ามีแต่ตัวงามๆได้พี่น้อง ได้การอยู่พี่น้องเอ้ย เอาเอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ